วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยนะครับ ออกประกาศนะครับจะฟ้องกลับพวกนักร้องที่ร้องอะไรเลอะเทอะทั้งหลายจะฟ้องกลับนะครับ พี่น้องประชาชนถามว่าชูศักดิ์จะฟ้องกลับได้ไหมการจะฟ้องกลับใครก็ฟ้องได้นะครับแต่ถ้าฟ้องเท็จก็โดนฟ้องกลับนะครับ และผมก็เชื่อมั่นนะครับ ว่านักร้องทุกคนที่ไปร้องเรียนเนี่ยมันมีพยานหลักฐานทุกคน เพราะว่าผมได้ข่าวในทางลับมาว่าทุกคน มีคนจัดเตรียมพยานหลักฐานให้กับนักร้องอย่างครบถ้วน และเรื่องราวต่างๆนั้นเป็นเรื่องราวที่มีมูลครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณทักษิณ ครอบงำพรรคการเมืองหรือไม่นะพรรคเพื่อไทยยอมให้คุณทักษิณครอบงำหรือไม่การแต่งตั้งรัฐมนตรี ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมหรือไม่นะครับ ทุกเรื่องทุกราวนะครับเป็นคดีที่มีมูลนะครับพี่เดได้ข่าวมาในทางลับว่าพยานหลักฐานมันค่อนข้างจะมีมูลดังนั้น รัฐบาลนี้อาจจะอยู่3 เดือน6 เดือนหรือเปล่าเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้รัฐบาลนะครับงอนแง่นครับ นะครับการร้องเรียนต่างๆไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะเขาเอาเป็นเอาตายแล้วเอาจริงและผมเชื่อว่า คดีจะต้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญคดีต้องไปถึงศาลฎีกานะครับถ้าเป็นเรื่องคดีอาญาไปศาลฎีกาถ้าเป็นเรื่อง เกี่ยวกับจริยธรรมร้ายแรงไปศาลฎีกาแต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหลุดจากตำแหน่งไปศาลรัฐธรรมนูญถ้าเป็นเรื่องของการยุบพรรค ไปศาลรัฐธรรมนูญ รับรองครับช่วงนี้ครับ งานเยอะครับ นะนายกแพทองธารต้องระวังตัว พลาดเมื่อไหร่ล่วงทันทีและเท่าที่ทราบมา เอาตายครับ นะครับเขาเอาเป็นเอาตายกันเลยครับระหว่าง คนอยู่ในป่านะลุงในป่ากับ นะจันสองล่าซัดกันน่วมครับ ไม่ต้องห่วงครับงานนี้ไม่มีเสมอครับ นะครับไม่มีเสมอนะมีเขาเรียกอะไรตายกันไปข้างนึง แล้วผมเชื่อว่าลุงที่อยู่ในป่านะครับพี่ใหญ่สามปอบูรพาพิทักษ์บูรพา พิทักษ์เนี่ยนะ บูรพาพยัคฆ์หาลิ้นพันเลยกูนี่ขนาดจะไม่เมาเนี่ย เชื่อเหลือเกินนะครับว่าลุงแกไม่ยอมครับ ลุงป้อมไม่ยอมครับ ตอนนี้ก็โดนหมัดฮุกนะโดนหมัดสวนเข้ามาเข้าปลายคางปล่อยคลิปเสียงคล้ายลุงป้อม ผ่านดนัยนะหมาแก่นะครับ นะผ่านดนัยหมาแก่ดนัยก็เป็นคนใจถึงนะครับเขาปล่อยคลิปมาตั้งไม่รู้กี่คลิปแล้วสมัยจากทิพย์ชัยจินดาคุยกับ นะรองผบ.ตร.วีระชัยจำได้ไหมที่คุยกันเรื่องบิ๊กโจ๊กจำได้ไหม หมาแก่ก็ปล่อยมาแล้วครับ งานนี้หมาแก่ปล่อยคลิปเสียงคล้ายลุงป้อม เสียงคล้ายคุณโอเสียงคล้ายคนนั้นคนนี้ หมาคนอย่างหมาแก่ไม่กลัวพรรคพลังประชารัฐ ไม่กลัวลุงป้อมไม่กลัวไพบูลย์นิติตะวัน ที่ข่มขู่ว่าจะฟ้องอาญาหมิ่นประมาท ฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายร้องกสทช.ดำเนินคดีดักฟัง คนอย่างใครครับ หมาแก่ไม่กลัวครับ นะครับไม่กลัวครับเขามีผลงานในการแฉนักการเมือง มาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ขอบคุณหมาแก่นะครับจัดรายการInside Thailand ทางช่อง 9 เอาเพจพี่เดไปโพสต์ด้วยนะครับบอกว่าการกระทำของหมาแก่ไม่ผิด นะครับ หมาแก่ก็เอาเพจพี่เดไปโพสต์นะครับว่าการที่หมาแก่ปล่อยคลิปนั้นเป็นประโยชน์กับประชาชน เป็นการวิจารณ์พฤติกรรมของนักการเมือง ประชาชนได้ประโยชน์ไม่มีความผิดก็เลยฝากไปถึงหมาแก่นะครับ ในฐานะคนรู้จักกันว่าจุกรู จุกรูอย่ากลัวครับ อย่ากลัวครับนะ พลังประชารัฐบอก ไอ้หมาแก่นะขึ้นศาลบอกเลยนะครับเอาคลิปมาจากใคร ผมฟังหมาแก่ให้สัมภาษณ์บอก ด้วยจรรยาบรรณของสื่อมวลชน ต้องปกปิดแหล่งข่าวจะไม่บอกแล้วครับว่าเอาคลิป เสียงคล้ายลุงป้อมมาจากใคร เพราะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับในยุคนี้เราจะไปหวังพึ่งรัฐบาล ไม่ได้เพราะรัฐบาลก็ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แต่ละคนนะฮะ รัฐบาลก็จะจมน้ำตายเหมือนกันนะครับ สมาธิในการทำงานก็ไม่ค่อยมีรัฐบาลแพทองธารเนี่ย ถูกโจมตีถูกร้องเรียนหนัก เพราะว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการกระทำเก่าๆนะครับของพ่อนายกบ้างของตัวนายกบ้างของคณะรัฐมนตรีบ้างของการแต่งตั้งบ้างเพราะฉะนั้น รัฐบาลนี้ไม่มีสมาธิในการแก้ปัญหาเพราะว่าอะไรถูกร้องเรียนเยอะ นะครับเราจะไปคาดหวังอะไรกับรัฐบาลในคงยาก นโยบายต่างๆก็เป็นนโยบายแบบแก้ปัญหาเป็นรายวันไปเช่นแจกเงินระยะสั้นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามช่วยตัวเองทำมาหากินนะครับ อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปซื้อรถใหม่รถอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้รถปิกอัพไม่มีคนซื้อเลยเพราะไม่รู้จะซื้อไปทำไมยอดขายของรถปิกอัพเนี่ยตกลง มากเลยนะครับอันนี้ก็ เรียนให้พี่น้องประชาชนนะครับตกมากยอดขายตกเนี่ยก็แสดงให้เห็นเศรษฐกิจตกต่ำตอนนี้เศรษฐกิจประเทศไทยตกต่ำคนต่างด้าวก็มาทำมาหากินในประเทศไทยเยอะ เฉพาะพม่าอย่างเดียว6ล้านคน และเขมรลาวเท่าไหร่ผมว่าเกิน10ล้านคน นะยังไม่รวมถึงคนสัญชาติอื่นอะไรต่างๆที่รัฐบาลเปิดเสรีเข้ามาเนี่ยผมว่าดีไม่ดีแม่งอาจจะ20ล้านคนมั้ง นะครับ20ล้านคนมั้งอยู่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้น มันก็มองได้สองมุมหนึ่งก็มาแย่งอาชีพคนไทย นะครับถ้ามองในแง่ลบมาแย่งอาชีพคนไทย มาทำมาหากินแข่งกับคนไทยแต่มองในแง่บวกเขาก็ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ นะงานไหนที่เราไม่อยากทำงานลำบากงานอะไรเสี่ยงตายคนพม่าคนเขมรเขามาทำแทนเรา นะงานประมงที่สกปรกอะไรต่างเขาก็มาทำแทนเราเราก็ได้แรงงานเพราะว่าแรงงานในประเทศเราก็คนไทยบางอาชีพก็ไม่อยากทำเพราะฉะนั้นก็ผมก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนให้มองคนต่างด้าวแบบสองมุมมองกลางๆ คนไทยก็ไปทำมาหากินในเกาหลีเป็นผีน้อยนะผีใหญ่เยอะแยะมากมาย นะครับประเทศเขาก็รังเกียจเราเพราะฉะนั้นพอมีคนต่างด้าวมาอยู่ในประเทศเราเราก็รังเกียจเขา นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้มองกลางๆนะครับ นะครับคนต่างชาติไปอยู่ในอเมริกาก็เยอะถามว่าเขารังเกียจไหมก็รังเกียจ แต่ผมอยากจะฝากนะครับว่า ในยุคการค้าเสรีเนี่ยเพื่อนผมอยู่ที่ลาวที่เขมรที่กัมพูชาเขาเล่าให้ฟังก็คนเหล่านี้เขาก็หนีร้อนมาพึ่งเย็นก็มาทำงานในประเทศไทยนะครับก็มาช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจมาเป็นเด็กเสิร์ฟบ้างมาเป็นช่างบ้าง นะทำประมงบ้างงานอะไรที่มันสกปรกลำบากเสี่ยงตายคนต่างด้าวมาทำดูเนี่ยนะเคนถล่มก่อสร้างถล่มคนพม่าคนเขมรตายขุดอุโมงค์ดังนั้น นะมันก็มีทั้งผลดีและผลเสียในเวลาเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องชาวไทยว่าอย่ามัวแต่ไป เรียกอะไรรังเกียจชาวต่างคนต่างชาติ คุณต้องพัฒนาตัวเองไม่ใช่วันๆไม่ทำหาเลย นะครับนะไม่ได้พัฒนาตัวเองเลยนะครับ นะพูดถึงเรื่องการรังเกียจคนต่างด้าวคนต่างด้าวแย่งงานคุณพูดไปเรื่อยๆมันช่วยอะไรไม่ได้คุณต้องพัฒนาตัวเองไปฝึกพูดภาษาอังกฤษนะพูดภาษาจีนพูดภาษาอะไรต่างๆมันมีความจำเป็น เดี๋ยวนี้นะขึ้นเครื่องบินเนี่ยผมเนี่ยไปต่างประเทศบ่อย อย่างเดือนหน้าเนี่ยต้นเดือนไปญี่ปุ่น ปลายเดือนไปจีนเนี่ยคุณก็ต้องฝึกภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาอะไรต่างๆเพราะอะไรเพราะเวลาไปต่างประเทศแม่งไม่มีภาษาไทย คุณต้องปรับตัวนะครับจะเช็คอินจะจองตั๋วจะอะไรผ่านอินเทอร์เน็ตหมด ถ้าเรายังทำตัวโง่โง่โง่เง่าอยู่ก็ลำบากนะครับไปสนามบินเดี๋ยวนี้ผมก็ นะส่วนใหญ่ผมไปไหนมาไหนก็มีลูกมีหลานมีลูกน้องติดตามนะเพราะเราเป็นผู้บริหารก็ไม่หนักหนาแต่ถ้าเกิดเราต้องช่วยตัวเองอ่ะจะขึ้นเครื่องบินอะไรต่างเนี่ย จะผ่านตม.เกาหลีตม.ญี่ปุ่นอะไรต่างแล้วก็ต้องถามเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราไม่รู้เรื่องอะไรต่างเนี่ยมันก็ลำบากอ่ะ เขาก็ส่งกลับประเทศพอส่งกลับประเทศก็ด่าตม.เกาหลีว่ารังเกียจคนไทยรังเกียจคนไทยแล้วก็เกิดสงครามระหว่างวัฒนธรรมกับเกาหลีกับคนไทยตอนนี้ก็ด่ากันไปด่ากันมาจนคนไม่ไปเที่ยวประเทศเกาหลีลดน้อยไป 20-30% เมื่อเช้าผมดูข่าวต่างประเทศ คนไทยไม่ไปเกาหลีแล้วเพราะอะไรเพราะได้วีซ่าได้นู่นได้นี่เรียบร้อยพอไปถึงตม.โดนไล่กลับ นะครับคราวนี้เวลาเราโดนไล่กลับประเทศเนี่ยเราต้องกลับมาสำรวจตัวเรานะ ว่าทำไมตม.เกาหลีตม.ต่างประเทศเขาไล่เรากลับก็เพราะอะไรเพราะตัวเราเอง เราจะไปเที่ยวต่างประเทศเราก็ต้องเตรียมการ นะครับต้องเตรียมการนะครับ นะต้องเตรียมการนะครับว่าต้องเตรียมตัวอะไรบ้างต้องพูดภาษาอังกฤษอะไรบ้างต้องรู้อะไรบ้าง โรงแรมที่ไปอยู่ไหนถนนอะไรนะจำไม่ได้ก็จดไปอะไรต่างเพื่อจะตอบคำถามตม.เขาได้ถ้าตอบคำถามได้ก็ให้เข้าประเทศผมเดินทางมาหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยไม่เห็นมีปัญหาอะไรขอวีซ่าอเมริกาเขาบอกขอยาก ผม5 นาที 10 นาทีก็ได้ เดี๋ยวเขาถามว่าเราเป็นใครทำอาชีพอะไรจะไปทำไมแล้วก็ตอบไปสิครับ บางคนจะไปเที่ยวอเมริกายังไม่รู้ว่าไปตรงไหนยังไง มีเงินเท่าไหร่อะไรตอบไม่ได้อะไรต่างเนี่ยเขาก็ไม่ให้เข้าประเทศ นะครับมันธรรมดาเข้ามาแล้วก็มาอะไรบางคนก็มาค้ายาเสพติดบางคนก็มา ขายตัวบ้าง นะลักลอบทำงานมันก็สร้างปัญหาความมั่นคงให้กับประเทศเขา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาประเทศไหนเขาไม่ให้คนไทยเข้าประเทศอย่าไปด่าเขาเลยครับ ผมนี่อายแทนนะครับ กลับมาสำรวจตัวเราว่าเราเป็นยังไงทำไมเขาไม่เอาให้เข้าประเทศผมเดินทางมาโอ้โหไม่รู้กี่ประเทศ นะไปเที่ยวยุโรปบางทีเดือนละ2 ครั้งยังมี ไม่เห็นมีอะไรนะครับ นะเตรียมตัวให้พร้อมก็บอกมาจากไหนเป็นอะไรพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็เอาแม่งมาท่องนะ ภาษาคาราโอเกะก็เยอะแยะไป นะให้ลูกน้องให้ใครเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ My name is เดชาอะไรก็ว่าไปเขียนภาษาไทย นะจะไปไหน ทัวร์อะไรก็ว่าไป นะโรงแรมอยู่ไหนอะไรอะ Where is hotel อะไรก็ว่าไปนะครับมากี่วันเอาเงินที่ไหนใช้ นะก็เขียนเป็นภาษาไทยพูดเป็นภาษาฝรั่งกันนะเยอะแยะคาราโอเกะ คนเกาหลีจีกามินยังสามารถ นะพูดภาษาไทยผิดๆถูกๆยังทำมาหากินในประเทศไทยได้เงินไปหลายสิบล้านร้อยล้านได้เลย นะครับแล้วก็เอาเงินกลับประเทศไปแค่นี้ เห็นนะแค่จีกามินคนเดียวนะแค่คนเดียวเข้ามาประเทศไทยยังสั่นสะเทือนนะเป็นข่าวไปทั่วประเทศ มีคนตามไปล้านล้านค่าตัวชั่วโมงละ400,000 ถึง 1 ล้านคนไทยเราก็ดูเนี่ยเฮ้ยเขาทำได้ยังไงวะ พูดภาษาไทยก็ไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจภาษาไทยแต่ก็งึกงึกงักงัก จังซี่แล้วต้องถอนต้องถอนต้องถอนโกยเงินตั้งเยอะแยะ จากคนโนเนมนะครับจีกามินในประเทศเขาเขามาอยู่เมืองไทยเขาเป็นไงสร้างชื่อเสียงมีคนไทยมีแน็กชาลีไปช่วยเขามีอะไรต่างๆนะเขาชุบตัวจนร่ำจนรวย ได้เงินได้ทองแล้วเขาก็กลับประเทศเขาไป คนเราก็นั่งด่าเขาโอ้ยเนรคุณคนไทยไม่สนใจคนไทยนะครับยุคนี้เป็นยุคของ ยุคอะไรยุคนายทุน ใครมือยาวก็สาวได้สาวเอาใครเก่งก็หาผลประโยชน์สร้างคอนเทนต์เข้าไป นะครับเดี๋ยวนี้นะครับ อาชีพที่ดีที่สุดนะครับไม่ใช่เจ้าของกิจการนะอาชีพอินฟลูเอนเซอร์อย่างอาชีพพวกผมเนี่ย นะแต่ผมไม่ได้รับจ้างรีวิวอะไรหรอกแต่ถ้า FC อยากจะให้รีวิวอะไรก็ส่งมานะ ผมก็ไม่ได้ คิดว่าจะเรียกเงินเรียกทองอะไรเยอะแยะถ้าอยากจะให้ช่วยอะไรก็มาบอกแนะนำได้นะครับผมไปกินข้าวร้าน FC ร้านดังๆนะก็โปรโมทให้ไม่เคยคิดตังอะไรต่างเพราะฉะนั้นอาชีพอินฟลูเอนเซอร์เนี่ย เท่าที่ผมติดตามทั้งในประเทศต่างประเทศถือเป็นอาชีพที่รวยที่สุดแล้ว รวยมาก ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ไม่จำเป็นจะเป็นเจ้าของสินค้าครับถ้าเป็นคนดังเนี่ยขายของได้หมด พี่เดย์ยังไม่ได้คิดจะขายของอะไรต่างนะครับทุกวันนี้ก็ขายความคิดขายสติปัญญาให้ความรู้กับประชาชนถึงบอกว่าพัฒนาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ดูอย่างจีกามินเนี่ย no name กลายเป็นค่าตัว ชั่วโมงละ400,000 ถึง 1 ล้าน แล้วเขาก็ร่ำรวยไปคนก็ไม่ได้มองละมองอย่างเดียวเนรคุณคนไทยเนรคุณแฟนคลับไทยไม่ได้มองเลยว่าเฮ้ยเขาเนี่ยเป็นคน no name พูดภาษาไทยก็ไม่ได้ นะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นะไปน